ค้างไว้ในคลิปว่าเส้น เดี๋ยวนะหาเส้นที่ค้างไว้ก่อนนะคะ เส้นที่ค้าง จะเป็นเส้นนี้เมื่อวานนี้เนี่ย เส้นนี้เนาะ เส้นนี้ ที่ค้างมือไว้ถามว่าเส้นนี้คือเส้นอะไรอ่ะอย่างดูมือนี้นะ มือเนี้ย ลักษณะของมือจะเป็นทรง ลักษณะของมือเป็นทรงสี่เหลี่ยมคนเนี้ย ดูลักษณะของมือทรงสี่เหลี่ยมนะมือนี้ เส้นที่เราค้างกันไว้คือเส้นนี้ เส้นนี้ใช่ไหมคะ ที่เราค้างอยู่ในคลิป หลายคนบอกว่า รอดูเส้น รอฟังเส้นนี้ อย่างลายมือ